เป็นไงบ้างเพื่อน อ๋อ ตัวดีนะ แล้วนายมีอะไรเหรอ อ๋อ ไปล่าท้าผีใช่ไหมเพื่อน มีพี่เต้นนั่นมากเลย อ๋อ ไปแค่นี้เหรอ โอ้ ไม่ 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 เราไปกันหมดนี่ โอเคเลย ไปกันเถอะ จะไปแล้วนะ เข้ายังไงอ่ะ ขึ้นมาต้นไม้ไง เอาล่ะ ไปกันเถอะ ไม่มีอะไรหรอมัน บ้าเอ้ย มันล็อก งั้นเราต้องขึ้นทางนี้กันแทนสิ โอเค ขึ้นกันนั้นก็ได้ แล้วไงต่อล่ะ อ๋อ ตอนแรกทางสำรวจสิ แต่นี่ขั้นใหญ่นั้นเลยต้องแลกตามสำรวจหน่อยนะเพื่อน งั้นเทียนกับเธอวันนี้จะไปทางขวาท้ายนะ โอเค ไปกันเถอะเพื่อน มีอะไรหรือเปล่าเพื่อน อ๋อ ไม่มีหรอก ไม่มี ไปต่อ โอเค โอ้ย แม่งเฮ้ย เมื่อกี้มันเหมือนตัวที่ฉันเห็นในป่าเลยอะ น่าเบื่อชะมัดเลย ที่นี่ไม่มีอะไรเลย ทำไมไม่ลองเปิดซัดดูล่ะ ไม่อะ โอ้ เดี๋ยวต้องเปิดเองจะได้ เป็นไรไหมอะ โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อน โอเค แล้วเอาในนั้นมีอะไรอะ อ๋อ มีปืนอะ อ๋อ แล้วเหรอ แต่นั้นจะไปจับมันก็แล้วกัน โอเค โอเค เพื่อน เดี๋ยวฉันไปละ ลงไปทำชั้นล่างกัน โอเค ชั้นล่างน่าจะมีของดูดีเยอะเลย แม่งโคตรเละเลยว่ะ เฮ้ย พวกนายมาดูตรงนี้เร็วเข้า เธออะไรเหรอ นี่ไง ตรงนี้ไง ทางเข้าให้ต้นใต้ดิน โอเค นั้นลงไปดูสำรวจกันเถอะ โอเค บ้าเอ้ย นี่เหม็นจะมัดเลยเลย ฉันว่าเรากลับกันเถอะนะ ไม่ต้องรอนะ สำรวจต่ออีกนิดเถอะนะ เฮ้ย นั่นมันข้างหน้าอะไรอะ เอ้ย ไอ้จอร์จ มึงทำให้กูต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย ไอ้เวร ถ้ากูไม่ชวนพวกกูมาล่าผี กูต้องไม่เจออะไรแบบนี้หรอกไอ้เวร เดี๋ยวก่อน ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งตีกัน แล้วตีกันทำไม ทำไมไม่หาทางออกจากที่นี่วะ เฮ้ย ก็ได้ ข้างนอกมันจะเงียบลงแล้วนะ งั้นจะเปิดประตูออกไปดูซิว่ามีไหม พวกมันไปกันแล้วอ่ะ โอเค นั้นเราต้องมีอาวุธก่อนนะ อ๋อ ถ้ามีแล้ว นั้นจะมีแล้วเหมือนกัน นั้นต้องมีแล้วเหมือนกันเพื่อน นายจำทางกลับได้ไหม เออ ไม่ได้ เดี๋ยวเปิดดูเผื่อจะเจอ นี่จะเป็นทางออกแน่นอนเลยอะ อะไรอยู่ด้านบนวะ ไม่รู้เหมือนกันสิ เดฟ เฮ้ย ฉันจะฆ่าแก อ๋อ ทำไมมันไม่ได้ เป็นไรไหมเพื่อน รีบหนีกันเถอะ เฮ้ย นั่นมันทางออกนี่นะ เออ ออกหนีไปเลยเธอ ไม่ต้องสนใจฉัน โอเค